ดีทุกคน วันนี้เราจะมารีวิว The Gang Dinosaur ว้าว เริ่มตัวแรกของเราเป็นพี่ไดโนเสาร์สีน้ำตาลอ้าวทุกคนทำไมมันไม่ติด ไม่นะ อย่าเป็นไรนะ เราอาจจะมีการใส่แบตเตอรี่ผิดหรือเปล่า โอ้ no ทุกคน bye bye ดูตัวถัดไปกันดีกว่า นี่ T-Rex Tyrannosaurus Rex นี่ ว้าวหัวทิ่มไปแล้ว ว้าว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 นี่ดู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 โอเค เรามาดูตัวถัดไปเป็นเจ้าไดโนเสาร์โอ้โห เสียงดังมากๆเลย เจ้าไดโนเสาร์ตัวใหญ่ โอ้โหโอ้นี่โอ้โห ตัวนี้ก็ล้มไปแล้วทุกคน ไม่เป็นไร เรามาดูตัวถัดไปดีกว่าอ๋อไปเลย ได้หรือเปล่า จะเดินได้หรือเปล่าอู้ว้าวว้าวว้าวจะล้มไหมทุกคนตัวนี้ด้วย นี่ตวมเตรียมตวมเตรียมมาหาเพื่อนแล้วอู้นี่มันแก๊งไดโนเสาร์โอ้โหสุดยอดไปเลยนี่โอเคทุกคน วันนี้เราลากันไปกับแก๊งไดโนเสาร์สุดน่ารักนี่นะคะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย